กันเอง
เออ
อ่ะนั้นไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอาเหรอ
เออไปเราไปก่อนเราไม่รอ
เอาเหรอหนูลงลง
เดี๋ยวเขาดับก่อน
เดี๋ยวเขากลับมาดับกันเอง
มา
หรือเราจะรอเขา
ห้า สาม
เหรอ
ไปแล้วไปละ
จ้ะ
เออ
อ่ะหลังจากให้สัมภาษณ์วันนั้นไปค่ะยังไง
เป็นไง
ค่ะ
ครับคุณพีทเขาทักหาไหมครับคุณเก้า
ค่ะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยไม่เลย
ไม่ เรื่องของแกละกันก้าวจะตอบอะไรก็เรื่องของแกละกัน
เออ เออเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไปรอบที่แล้ว feedback
ค่ะ
ในทางเราบ้างเป็นยังไง
เออ
เออ
ก็เห็นแบบว่ามีแฟนคลับจิ้นจิ้นต่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใน TikTok ก็ขอบคุณมากค่ะ
อืมแฟนคลับเชียร์กันหนักมากเลยนะเธอ
โอ้นี่คอมเมนต์เยอะมาก
อันนี้งงมากเลยอ่ะอันนี้งงมากเลยอ่ะทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ เออ
เออ
เขาใส่เกียร์แบบว่า
ก็เราไม่เพราะว่าเราโปรยไปขนาดนั้นไงคนก็เลยแบบเอ้ยมันควรจะต้องมีแล้วเปล่า
ไม่เออ
พี่พีชี่เลยจ้าขยี้จ้า
<laughs> ไอ้พี่กีกีเหรอ
เออ
จ้า
ตัวต้นเรื่องเหรอ
ตัวต้นเรื่องเลยคนเนี้ย
แต่แฟนคลับเหยียบคันเร่งมากเลยนะ
ก็ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เรายังไงเราจะเหยียบคันเร่งหรือเราจะแตะเบรกหรือยังไง
ก็จะ
เราก็อยู่อย่างเงี้ยละค่ะเราก็อยู่อย่างเงี้ยละค่ะ
อืม <laughs> รอให้เขาออกมาพูดก่อนเหรอหรือยังไงเก้า
ไม่ละค่ะไม่มีอะไรพี่พีทก็คงตอบเหมือนหนูแหละว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆเหรอ
ไม่มีเนี่ยน่าเศร้าแล้วนะไม่ได้ข่าว
เสียใจไง
<laughs>
เสียใจ
เสียใจมันไม่เป็นความฝันที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะจริงๆพอมันชงๆอย่างเงี้ยเราเริ่มแบบ
เขวเขวบ้างไหมเออเริ่มรู้สึกบ้างไหมอะไรเงี้ย
เขวๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่เขวค่ะไม่เขวค่ะ
ทำไมคุณพีชพชรเขาไม่ทำให้เธอเขวบ้างเหรอ
เออ
มันไม่มีอะไรเขาชอบผู้หญิงขายาว
อ๋อ
เขารู้ยิ่งชอบผู้หญิงขายาวต้องนี่ก่อนสเปคเขาคือขายาวลูกครึ่ง
แต่รูปล่าสุดเราก็ขายาวอ่ะ
เออ
เอ้ยไม่ขายาวมันมุมกล้อง
สุภัสสมัยนี้มันสามารถยาวได้
ค่ะ
ได้
มันมีแอป
เออ
จะเอายาวกี่เมตร
เขาต้องการตัวจริงที่ขายาวเขาชอบ
อ๋อ
เออ
คนขายาวชอบคนลูกครึ่งอย่างงี้เราไม่ได้เอาหมวยก็ตัวเล็ก
เออ คือเราก็คือตัด choice ของพีชพชรไปเลยเหรอ
เราไม่ใช่สเปคเขา
อืมไปต่อขาไหม
ฮะ
ไปต่อกระดูกไปต่อขาให้มันยาวๆไหม
ก็ไม่ต้องทำเพื่อพี่พีทขนาดนั้นหรอก
ไม่ก็แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเปลี่ยนใจได้อะไรอย่างเงี้ย
เออคนสเป
ออกมาสเปคมันอาจจะไม่ได้ตลอดไปอะไรอย่าง
คคนเรามันเปลี่ยนไปได้ไงสุภัสรา
เพื่อมันคลิกกันมากกว่าที่สเปคที่เราตั้ง
เงี้ย นึกออกปะ
เออ
ไว้ไง
เออ
บางทีอ่ะเราก็ เลยจุดนั้นมาแล้วหมายถึงว่าเลยจุดที่มันจะมีความรู้สึกเคมีอย่างนั้นกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือไม่มีนี่คือตัดบทจะให้แม่ฉันีลุ้นเลย
มันไม่ม ไม่มี ไม่มีค่ะ
ก็คือยิงไปที่ตัวต้นเรื่องเท่านั้น
ไปตัวต้นเรื่องค่ะพี่ชี่ค่ะ
เออ
อ่ะล่าสุดกับ
เราไปงานหน้าแต่งงาน
ไปร่วมงานที่แพทกับ
ค่ะ
ที่
พี่โน้ตมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพิ่งไปตอนเช้ามาเลยค่ะ
เออยังไงบ้าง
ยังไงบ้างบรรยากาศงาน
ดีนะมีความสุขมากแล้วงานก็ยาวตอนนี้ยังไม่เลิกเลยมั้งตอนเนี้ย
อ่ะฮะ
เออ
งานยาวมาก
เดี๋ยวจะกลับไปอีกไหม
คิดก่อน
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่เหนื่อยก็จะกลับไป
อ่า
เป็นไงได้เห็น moment ของแพท
ไม่เออไม่
เพื่อนเพื่อน
ของกับ
ของเป็นคำโน้ตแล้วอ่ะ
แบบ
โอ้มันดีมากเลยค่ะพี่มันแบบบอกไม่ถูกเลยคือดีใจแทนน้องแล้วก็ภาพแบบวิดีโอพรีเวดดิ้งมันแบบ มันกลมกล่อมมากเลยหนูบอกไม่ถูกเลยแล้วคือแบบอบอวลด้วยแบบความรู้สึกดีๆอ่ะจริงๆอะค่ะ
มองเห็นภาพของเราไหม
เออ แล้วลอยเห็นภาพเราลอยมาบ้างไหม
ทำไมเพื่อนเพื่อนเราไปกันเยอะอยู่นะ
เพื่อนๆแซวเราก็บอกว่าเออเจอกันบ้านพักคนชรานะแก
อ่า
ตอนนี้ก็ตัดพอเองทำไม
มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้ว
เออ ลุ้นแล้วไปลุ้นดอกไม้กับเขาบ้างหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ลุ้นเลยก็ยืนนั่งเมาส์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่มีเพื่อนผลักเขาไปรับมั้งหรอ
ไม่มีบอกว่าแกช่างมันเถอะหน้าม้าเต็มแล้ว
โอ้
<laughs> หน้าม้าเต็มแล้วไม่ไปแล้วกัน
ไม่อยากเข้าไปร่วมลุ้นกับเขาบ้างเหรอแบบไปวิ่งดู
มันไม่มีลุ้นนะสิพี่มันไม่มีอะไรเลยที่จะลุ้นเลยตอนนี้อ่ะ
ไม่ก็รับมาก่อนเราจะได้เป็นกำลังใจ
เออ
เออ
รับมาก็งงอีกว่าเอ๊ะใครอ่ะ อย่างเงี้ย
อืม
อ่ะเศร้ากันแล้วตอนนี้
เออ
ไม่กล้าแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หน้าเริ่มผิดหวังแล้ว หน้าเริ่มผิดหวัง
อ่ะแผนปีหน้าของเราเป็นไงบ้างพอมาเป็นอิสระแล้วอะ
อะไรนะคะ อะไรนะ
เรื่องการทำงานพอออกมาเป็นอิสระแล้วพอแผนปีหน้าของเราเป็นไงบ้าง
การทำงานเหรอคะ ก็มีกับแกรมมี่ค่ะก็เล่นกับพี่พีทเหมือนเดิม
อ้าว
ค่ะใช่
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเออ
เจอพี่พีทอีกแล้ว นั่นแหละเจอพี่พีทอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เหนื่อยขึ้นไหมยากขึ้นไหมกล้าพอจริงๆแล้วพอไป
ไม่ค่ะเรื่องหน้าก็ชิลๆเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาก็ถ่ายรากแก้ว
อืม
มานานมาก
อ่า
ก็เหนื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอชิลๆบ้างดีกว่า
ในการเลือกบทเลือกอะไรเนี่ยถ้าพอเรามาดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องพิถีพิถันบ้างไหมคือมันต้องเลือกบทที่ตรงกับตัวเองจริงจริงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูว่าอาจจะเป็นช่วงเวลา timing ที่เราจัดสรรเวลาว่าเออช่วงเนี้ยเราโอเคเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้เราทำ business อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ก็โอเคเนาะ
โอเคค่ะก็ดีขึ้นสบายใจค่ะ
ความ
เนาะค่
โอเค
ล่าสุดแบบ
ขอบคุณ
ะ
ว่ามี
ค่ะ
ร้องไห้แล้ว
อะอะไร
เหมือนตอนแรกเหมือนแบบเรามีรอยสัก
สุภา อ๋อเหรอ
รอยสักหัวใจ
ตรงนี้ป่ะหรือว่า
ใช่มีตรงนี้
คือมีมานานแล้วหรือว่ายังไงคะ
ไม่ค่ะเพิ่งสักตอน
อะไร
รอยสัก
รอยสัก
มิถุนา
คือแบบ
ก็ปีนี้
อันนี้ซึ่งทำไมถึงตัดสินใจแบบ
คือจริงๆอะอยากสักมานานแล้วแล้วก็
ไทยรัฐจะถาม รอยสัก ไทยรัฐจะเรื่อง
มันหลายอย่างแหละด้วยความแบบว่าเออกลัวเบื่อบ้างแล้วก็ดูลายที่ยังไม่ตรงใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะหาลายที่เราชอบได้เนี่ยมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลายที่เราสักมันมีความหมายยังไงอะคะ
มันก็จะเป็นรูปแบบเหมือนดาวเสาร์แต่เป็นหัวใจแล้วก็วงล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเกิดวันเสาร์แล้วก็แบบอะไรแบบเนี้ยมีแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็มีเลข9ด้วยค่ะใช่
แป๊บหนึ่ง
เป็นเกี่ยวกับตัวเอง
ใช่เป็นแบบให้เกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ปล่อยอยู่แล้ว <laughs> ชิล
ชิลใช่ไหมคะ โอเค
โอเคอ่ะพัฒนาถ่ายรูปเดี๋ยวขออวยพรปี
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะได้เลย
ใหม่ด้วย